สวัสดีค่ะ วันนี้มีพาเพื่อนๆทุกคนมาเที่ยวน้ำตกไทรโยคน้อยกัน ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ นี่ค่ะ พอจากริมถนนนะคะ เดินขึ้นมาตามบันไดนะคะ ก็จะเจอจุดคัดกรองก่อนนะคะ เราก็ตรวจวัดไข้เสร็จก็ลงชื่อนะคะ และก็เวลาไว้นะคะ วันที่บีทมาน้ำตกไทรโยคน้อยนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ นะคะ อ่า คลิปดองนานมากๆเลย ต้องขออภัยงานยุ่งค่ะ นี่ค่ะ เราก็เดินตามทางขึ้นมาจากจุดคัดกรองก็จะเจอรถไฟนะคะ รางรถไฟ รถไฟเบอร์ เจ็ดศูนย์สอง ค่ะ คือเห็นปุ๊บประทับใจมากๆ อันนี้คือไม่เคยมาเลยเหมือนเช่นกันนะคะ อันนี้คือการมาครั้งแรกนะคะ แล้วแบบอากาศจริงๆแล้วร้อนค่อนข้างร้อนมากๆนะคะ แต่พอเข้ามาบริเวณน้ำตกก็คือเย็นมากดูต้นไม้สิคะ คือต้นไม้ค่อนข้างร่มรื่นมากๆเลยสวยจริงๆแบบ คือสดชื่นมากๆ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูพร้อมๆกันเลยนะคะ คือจริงๆอาจจะต้องลุ้นว่ามีน้ำหรือเปล่านะคะ พอดีพี่ที่พามาเคยมาแล้วแบบไม่มีน้ำนะคะ อันนี้ก็แบบเราก็เดินไปด้วยกันละกัน นี่มีคุณพี่เล่นไวโอลินให้ฟังด้วยนะคะ แล้วก็ตรงบริเวณนี้คือเป็นประวัติของน้ำตกไทรโยคน้อยนะคะ ก็มาถึงก็แวะอ่านประวัติน้ำตกได้นะคะ มาเดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันนะคะ จะได้เห็นเลยว่าแบบตอนนี้นะคะ ลุ้นกันอีกทีว่ามีน้ำหรือเปล่า แต่บีได้ยินเสียงน้ำตกอยู่นะคะ นี่ค่ะ ทางเข้าเป็นสะพานเล็กๆนะคะ ก่อนถึงตัวน้ำตกก็จะเห็นน้ำ ซึ่งบีเห็นคนลงไปเล่นได้ด้วยนะคะ สามารถแบบเล่นน้ำตกได้เลยนะคะ จากบริเวณนี้นะคะ เราก็มาถึง
ไทรโยคน้อยนะคะนี่คนลงไปเล่นได้เลย น้ำเย็นมาก น้ำเย็นมากๆเลย น้ำเย็นมากๆเลยค่ะ อย่าลืมแวะมานะคะ น้ำเย็นมากๆเลย น้ำตกไทรโยค ถ่ายรูปตรงนี้เรามาถ่ายรูปตรงนี้กันเลย สวยมากมากเลยค่ะ แล้วก็จริงๆก็ถ้าเตรียมชุดมาก็เล่นน้ำได้นะคะที่ถ่ายรูปก็เยอะสวยๆด้วยก็อย่าลืมแวะมานะคะ ที่นี่นะคะน้ำตกไทรโยคน้อยถ้ามาเที่ยวล่องแพพักรีสอร์ทที่นี่เช็คอินนะคะ ก็ใกล้มากเลยใกล้มากๆเลยคือออกมาเราอยู่ตรงข้ามกับเซเว่นเลยอะค่ะข้ามถนนมาก็เช็คอินนะคะ ก็มาเที่ยวที่นี่เลย สะดวกสบายนะคะ โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปจนจบนะคะ ฝากกดไลค์แล้วก็ Subscribe ช่องบีด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ